พบกับช่อง Pop Up ที่จะมาเล่าหนังให้คุณผู้ชมฟังกับ สี่ เรื่องฟอร์มยักษ์ประจำเดือนพฤศจิกายนที่คุณต้องอยากดู วันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน กับหนังเรื่อง Die Hard คนอึดตายยาก หนังที่จะทำให้คุณลุ้นระทึกไปกับบรูซวิลลิส
It's Christmas Eve in L A.
กับสุดยอดตำรวจหนุ่มจอห์นแมคเคน
And New York cop John McClane has come to see his wife. Instead,
เขาจะรับมือกับงานนี้อย่างไร เมื่อภรรยาและตัวประกันตกอยู่ในเงื้อมือโจร
Within this skyscraper high above the city, twelve terrorists have declared war.
กับเหล่าผู้ก่อการร้ายที่จะมาปล้นเงินมูลค่า หกร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์
They're as brilliant
Look what I am interested in six hundred forty million dollars.
ภารกิจที่ต้องช่วยภรรยาของ เขา
as they are ruthless, but he doesn't have a choice. What does he think he's doing?
สุดยอดตำรวจหนุ่มต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนปลอดภัย
He's inside? Who is it? Who are you then? You are most troublesome
กับการกวนประสาทผู้ร้ายเหล่านี้
Do you really think you have a chance against our sadistic cowboy?
และความบ้าระห่ำขนาดนี้
But you just destroyed the building. You're in charge of Jack. Hey, pal, how you feeling? All things being equal, I'd rather be in Philadelphia.
กับหนังแจ้งเกิดของบรูซวิลลิส เรื่องแรกกับ Die Hard คนอึดตายยาก ความสนุกที่คุณคาดไม่ถึง
Bruce Willis, Die Hard.
วันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน ที่ช่อง Pop Up สิบสอง พฤศจิกายนนี้ เตรียมตัวพบกับ riddick กับยานอวกาศขนส่งนักโทษที่เกิดปัญหาต้องลงจอดฉุกเฉินบนดาวร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมีผู้รอดชีวิตไม่กี่คนที่ต้องรับมือกับวันสุริยุปราคา กับเหล่าสัตว์มฤตยูค้างคาวฉลามที่จะออกมาล่าเหยื่อในตอนกลางคืน จึงทำให้พวกเขาเหล่านี้ต้องหาทางรอดไปจากดาวดวงนี้ให้ได้ จะเกิดอะไรขึ้นหากคุณไม่มีไฟในตอนกลางคืน ความสนุกตื่นเต้นกับการเอาตัวรอดจากฝูงค้างคาวฉลาม พบกับ riddick วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน และศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ พบกับเรื่อง armageddon สุดยอดหนังแห่งยุคที่ทำได้สมจริงที่สุดในยุคนั้น หากคุณรู้ว่าอุกกาบาตขนาดใหญ่กำลังพุ่งตรงมาชนโลก
We can get this thing from the inside.
โดยทีมงานนาซาให้นักขุดเจาะมือดีที่สุดในโลกในการทำภารกิจในครั้งนี้ให้สำเร็จ หากพลาดเพียงวินาทีเดียวคนทั้งโลกจะสูญพันธุ์ จึงทำให้เหล่าวีรบุรุษต้องออกเดินทางไปทำลายอุกกาบาตให้สิ้นซาก
Okay, gentlemen, you're warriors up there. You're already heroes. Just sit back and enjoy the ride.
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนกับ armageddon และส่งท้ายปลายเดือน ยี่สิบหก พฤศจิกายนกับเรื่องคืนชีพ สิบสาม วิญญาณสยอง
Ghosts surround us all the time. Most of them, they can't hurt us. Most of them don't even want to hurt us. But there are exceptions.
Is it bad tonight?
Oh, bad? It is my professional opinion we should get the hell out of here. Now.
กับข้อเสนอบ้านที่เต็มไปด้วยปริศนา ที่จะทำให้พวกเขาต้องตกอยู่ในอันตราย
Many things.
จะเป็นอย่างไรหากคุณติดอยู่ในบ้านกับผีทั้ง สิบสาม คน หากคุณชอบเรื่องผี คุณไม่ควรพลาด ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้พร้อมกันหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไป